Shutdown จะจะมีหรือไม่มีทองฉันก็จะขึ้น แล้วพี่ก็น่าจะเคยฟันธงในรายการนี้นะ ว่า สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พันหนึ่งร้อย รับได้ เดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่
ค่ะ
แล้วมันแนวคิดมันก็เลยเป็นแนวรับ แนวรับมันก็เลยเป็นแนวแนวเด้ง แนวต้านมันก็อาจจะเป็น สี่พันสามร้อยแปดสิบ คือไฮเก่า แต่ไฮเก่าเราเอาไว้ทลาย ผมอยากจะใช้คำนี้นะ ขอใช้รายการนี้ครั้งแรกได้ไหม เลิกเถอะครับ ในการที่จะคิดว่าทองคำเนี่ย มันจะต้องขึ้นลงเพราะปัจจัยความกลัวเท่านั้น ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีผลนะ ฟังดีๆนะครับ ผมแค่บอกว่ามันไม่ใช่เป็นหลักครับ มันเป็น secondary not primary คุณสุวัฒน์ แล้วทองเนี่ย มันจะยังไงต่อ อ่า นี่ถามนี้แทนนะให้แทนนะครับ
นั่นสิคะถ้าพี่หมูบอกว่าไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทำให้โลกต้องอยู่ในโหมดความกลัวเท่าไรนะคะ ทองคำที่มักจะมาช่วงที่โลกมีความเสี่ยง มีความกลัว ตอนนี้ทำไมทองกลับมาขึ้นแรง ขึ้นดีจังเลยนะคะพี่หมู
อ้าว ก็น้องดูสิ ชัตดาวน์จะจะมีหรือไม่มี ทองฉันก็จะขึ้น ไอ้ที่ขึ้นที่ลงของทองเนี่ย มันคือ correction มันคือขึ้นเยอะๆ ก็ต้องมีลงบ้าง อันนี้ผมพูดถูกไหม แล้วพี่ก็น่าจะเคยฟันธงในรายการนี้นะ ว่า สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พันหนึ่งร้อย รับได้ เดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมพี่พูดอย่างนี้ป่ะ
ใช่
ประมาณนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็บอกว่ามันขึ้นมา พันสองร้อย มันจะต้องลง สามร้อย กว่า ก็คือ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พันหนึ่งร้อย แล้วเดี๋ยวมันต้องขึ้น
คือแนวคิดอ่า ขึ้น สาม ลง หนึ่ง
ใช่
เออ ค่ะ
นะ แล้วมันแนวคิดมันก็เลยเป็นแนวรับ แนวรับมันก็เลยเป็นแนวแนวเด้ง ทุกวันตอนนี้ไง ยังไม่ใช่แนวต้าน
ค่ะ
อ่า ถูกไหมครับ เพราะว่าแนวต้านมันก็อาจจะเป็น สี่พันสามร้อยแปดสิบ คือไฮเก่า แต่ไฮเก่าเราเอาไว้ทลาย นะฮะ when it ทลาย when it got ทลาย you will smile อ่า that will be next year ครับ not late not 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 soon but will come soon นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อ คราวนี้ อ่า เรากลับมา ผมอยากจะใช้คำนี้นะ ขอใช้รายการนี้ครั้งแรกได้ไหม เลิกเถอะครับ เลิกเลิกเลิกเถอะครับ ในการที่จะคิดว่าทองคำเนี่ย มันจะต้องขึ้นลงเพราะปัจจัยความกลัวเท่านั้น เป็นหลัก ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีผลนะ ฟังดีๆนะครับ ผมแค่บอกว่า มันไม่ใช่เป็นหลักครับ มันเป็น secondary not primary anymore คือไม่ใช่แล้ว เอางี้ในอดีตเนี่ยหน้าที่ของทองคำหลักๆก็แค่ ป้องกันความเสี่ยง อะไรบ้างครับ เงินเฟ้อ นะครับค่าเงินดอลลาร์อ่อน ถูกไหม อ่าหรือสงคราม อ่าเนี่ยหน้าที่หลักมาเลย เราก็เรียกเรียกรวมๆว่าป้องกันความเสี่ยง อันเนี้ยจะเห็นชัดที่สุดเมื่อ Great Depression หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่า อันเนี้ยใช่หน้าที่มันชัดมาก และ แล้วหลังจากนั้นมามันเกิดอะไรขึ้นครับหลังสงครามโลกที่สองมันก็เป็น Bretton Woods ใช่ไหมมันก็ทองคำก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของมันเพราะอะไรครับเพราะมันถูกล็อกไง มันถูกล็อกไว้ให้ให้เป็นสามสิบห้า สามสิบหกดอลลาร์ผมจำไม่ได้
ค่ะ อืม
กับทองเอ่อดอลลาร์ใช่ไหมมันก็อยู่กับที่เลย
ดอลลาร์
แบนเลย flat flat เลย
หนึ่งดอลลาร์แลกได้สามสิบห้า
ใช่ไหมฮะ จนกระทั่ง
ค่ะ
ใช่จนกระทั่ง Bretton Woods ถูกยกเลิก หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง by Nixon อ่าใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นมันก็เหมือนกับคุณปล่อยตลาดทองคำใหม่กลับมาเสรีขึ้นถูกไหมครับ แทนที่คุณไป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 ล็อกมันเอาไว้อะ แล้วมันก็ไปเกิดวิกฤตเงินเฟ้อโลก เพราะ อะไรครับน้ำมันขึ้นสี่เท่าห้าเท่าใช่ไหม จากสงครามอิสราเอลอะไรก็ว่ากันไปนะตอนนั้นไม่ไม่ผมไม่อยากจะไปพูดละเอียดตรงนั้นนะครับแต่คือเงินเฟ้อทองคำก็กลับมาทำหน้าที่ป้องกันเงินเฟ้อ ถูกไหมฮะเพราะตอนนั้นสหรัฐเจอเงินเฟ้อไป สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วคุณอะไรนะคุณพอลวอลเกอร์ก็เลยต้องอะไรครับ ขี่ม้า
ขึ้นดอกเบี้ย
ม้าม้าขาวหรือม้าดำผมไม่รู้อ่ะเพราะว่าขึ้นมาถึงขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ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  สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยไม่รู้ม้าขาวหรือม้าดำเนี่ย
ค่ะ
ตายกันไปข้างหนึ่ง ถูกไหมครับ สหรัฐก็เดี้ยงไปสิบสิบกว่าปีเลยสิบกว่าปีเลยนะ กว่าจะแก้ได้นี่นู่นนะหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบกว่าจำไม่ได้แปดสิบเท่าไหร่นะครับ แล้วเงินเฟ้อก็สหรัฐก็ค่อยลง พอลงเสร็จอ่าหลังจากนั้นก็กลายเป็นยุคทองสหรัฐใช่ไหม คุณเลแกนก็มาตอนนั้นคาร์เตอร์แล้วก็เลแกนแล้วก็ปรื๊ดขึ้นไปเลย อ่าก็ติดจรวดสหรัฐก็พุ่งแล้วยุคนั้นเป็นยุคที่ต้องเรียกว่าโลกเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ เกิดอินเทอร์เน็ต เกิด พี ซี เกิดชิป โอ้โหมันพัฒนาช่วงนั้นหมดเลยอะ แล้วก็มามารวมมารุมมาตุ้มมาอยู่ที่ ดอท คอม ใช่ไหม แล้วก็เกิดวิกฤต ดอท คอม ปี สองพัน สองพันหนึ่ง ถูกไหมครับ อืม ทีนี้เล่ามาอย่างเงี้ยเสร็จแล้วไงต่อครับ แล้วก็มาอันนี้เรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับทองคำนะอันนี้แค่แค่แค่ไล่ประวัติศาสตร์นิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มาที่ปีอะไรครับสองพันแปด เกิดอะไรฮะ
Subprime
Hamburger Crisis อ่า เกิดอะไรต่อฮะสหรัฐทำไงครับ คิว อี ครับ สหรัฐเนี่ยหนี้บานเบอะเลอะเทอะก็ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ตั้งแต่สิบ trillion เนี่ยวิ่งมาถึงสามสิบแปด trillion ก็ก็ก็ตอนนั้นแหละครับ วิ่งกันแบบโอ้โหติดจรวดเลย ถูกไหม นะต้องเป็นของ SpaceX ด้วยนะครับถ้าเป็นของ NASA อาจจะยิงไม่ได้นะตอนนี้ นะมันจะขึ้นเลยแล้ว อะไรต่อครับ สองพันสิบเอ็ด สิบสองที่คนชอบพูดกันนะทองขึ้นเยอะๆใช่ไหม นี่คือทองขึ้นรอบที่สามแบบเยอะๆในรอบหนึ่งศตวรรษนะ หนึ่งร้อยปีอ่ะครั้งที่สามที่ขึ้นแบบบ้าๆบอๆอ่ะ แต่ครั้งนั้นคือขึ้นเพราะ ทองทำหน้าที่อะไรครับ ยิวครับ คือตอนนั้นเนี่ยสหรัฐ คิว อี ดอลลาร์เสื่อม แล้วก็ลดดอกเบี้ยจนเป็นศูนย์ ใช่ไหมครับ ถ้าดอกเบี้ยเป็นศูนย์ Treasury น้องซื้อ Treasury มา พันธบัตรไม่ซื้อ พันธบัตรมัน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ น้องจะไปซื้อทำไมอ่ะ
อืม แทบจะไม่ได้ผลตอบแทน
ไม่มียิว
ค่ะ
น้องก็เลยไปซื้อทอง เพราะทองอ่ะจริงๆมันมันมันตัวมันเองอ่ะไม่มีดอกเบี้ย แต่ ราคามันขึ้นไง เพราะดอลลาร์มันอ่อน ยิวมันศูนย์ ทองมันก็เลยขึ้น
ก็ยังได้ Capital Gain ค่ะ
ก็คือสองพันสิบเอ็ด สิบสองแปลว่าทองทำหน้าที่ป้องกันความเสี่ยง และ ให้ผลตอบแทนคือ yield in terms of capital gain นะไม่ใช่ดอกเบี้ยนะอันนี้ต้องโน้ตนะครับ
ค่ะ
เพราะตัวมันเองคือ non yield asset ใช่ไหมคืออยู่เฉยๆไม่มีดอกเบี้ยไม่มี นะครับ แต่สุดท้ายมารอบนี้ ผมขอพูดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ผมถามว่าป้องกันความเสี่ยง ชั่วคราว หรือค้างคืน ไม่ใช่ชั่วคราวหรือถาวร ชั่วคราว ใช่ไหมครับ เงินเฟ้อมีขึ้นมีลงได้ ยิวมีขึ้นมีลงได้ ใช่ไหมฮะ สงครามมีไปมีมาได้ ถูกไหมฮะ แต่ แต่อะไรครับ แต่ de-dollarization มันจะมีกลับไปบ้างได้ไหมครับ คนที่ขายดอลลาร์จะกลับไปซื้อไหมน้องว่า จีนจะกลับไปซื้อไหม บราซิลจะกลับไปซื้อไหม รัสเซียจะกลับไปไหม ไม่มีทางแล้วครับ ภาษาเขาเรียกว่า ถ้าภาษาหนังเขาเรียก River of No Return อ่าแต่ถ้าภาษา
แม่น้ำไม่ไหลย้อนกลับ
สำนวนสำนวนฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรคะ?
Crossing the Rubicon River รู้จักคำนี้ไหม ข้ามแม่น้ำรูบิคอน มันเป็นสำนวนฝรั่งนะครับหมายถึงมันเป็นเหตุการณ์ที่ ทหารโรมันผมจำไม่ได้ว่าไม่แน่ใจว่ายุคไหนอะ จูเลียสซีซ่าร์ไม่รู้นะเขา cross ข้ามแม่น้ำรูบิคอน แล้วข้ามไปปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลก เขาก็เลยเอาเหตุการณ์เนี้ย มาใช้เอาไม่ใช่เอาเหตุการณ์เอาคำเนี้ยมาใช้ว่าถ้าคุณข้ามแม่น้ำรูบิคอนแปลว่าอะไร
ค่ะ
มันกลับมาไม่ได้แล้วนะมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ อ่ามันเหมือนกันเลยครับ การที่สหรัฐและพันธมิตรตัดสินใจ นะครับยึดเงินรัสเซียเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย นั่นแหละครับมันคือข้ามแม่น้ำรูบิคอน ไปแล้ว มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงกลับมาอีกแล้วครับโลกมันต้องเดินหน้าอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้คนที่ซื้อทองเนี่ย โดยธนาคารกลางที่ซื้อประมาณปีปีละพันตันเนี่ยจากสมัยก่อนนะปีละสัก สามสี่ร้อย เนี่ยตันเนี่ย มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคือมันจะต้องซื้อไปเรื่อยๆอีกพักหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นใครบอกผมว่าทองจบ ธนาคารกลางจะซื้อไปเรื่อยๆจริงไหมผมตอบว่าจริง ผมยังยืนยันอย่างนั้นอยู่นะครับ แต่เขาเขาไม่มาบอกคุณหรอกแล้วจริงๆที่คนมาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมจีนเนี่ยไตรมาสหนึ่งซื้อเยอะแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จีนก็ทำอย่างนี้ทุกทีอะน้อง เวลาทองมันขึ้นเยอะๆเขาทำไงครับเขาจะลดการซื้อทุกทีอะบางครั้งหยุดไปเลยดื้อๆเลย เพื่อให้ทองมันลงลงเสร็จเขาก็กลับมาซื้อใหม่ อันนี้พี่พูดถูกไหม แล้วเขาทำอย่างนี้มากี่ครั้งแล้วจีนเนี่ยเพราะว่าไม่ต่ำกว่าสามครั้ง
ค่ะ
แต่เขาไม่ใช่เลิกซื้อนะ พอๆกับธนาคารกลางอื่นๆดังนั้นโดยกล่าวโดยสรุปนะครับ ธนาคารกลาง ไม่ใช่นักลงทุน ไม่ใช่นักลงทุนทั้งรายย่อย ทั้งสถาบันทั้ง อี ที เอฟ ไม่ใช่ทั้งหมดเลย นะครับที่จะเป็นคนดันราคาทองคำขึ้นไปเรื่อยๆ และจะเป็นคน ค้ำยัน นะครับ ฐาน ราคาของทองคำให้สูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ